มากเลยอ่ะ เอาแล้วทำไมพอบอกว่าลาบใช่ร้านลาบป้าเย็นไหมแล้วต้องแบบ
อ๋อมันจะมีคนเรียกคือแกใจเย็น
คือยายทำช้า
ทำช้าแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใจเย็นโคตรๆเธออย่าได้ชวนแกคุยนะ
อ๋อ อ๋อ
แกจะ คนแบบอยู่นั่นแหละ
ชิลชิล
ไม่ฮะมีอาจารย์คนหนึ่งเขาแนะนำมาให้ผมว่ามากิน
อ่ะบอกเลยอาจารย์อะไร
อาจารย์ชื่อ
อาจารย์วิมลแล้วก็มีแฟนชื่อจันสรยุทธที่เป็นคนอิสลามนะฮะ ตัวน้อย
นี
อ๋ออยู่อาชีวะอยู่
่
อยู่อาชีวะ
อาชีวะ
อาชีวะ
เออเขาแนะนำมาบอกว่า บอกเป็นร้านลาบป้าเย็นผมก็ใช้ร้านลาบป้าเย็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเรียกคนแรกก็คือทหาร พวกครูฝึกรอดอนะ
ไม่น่าหัวเราะ
เขาบอกไปกินบ้านยายเย็น
หมายมากองร้อยยกเอา
ใส่อะไรบ้าง
แล้วเขาก็พูดเล่นกันนี่แหละ
ใส่ใบมะกรูด
ไม่ชูมาก
ไม่ชงไม่ชูรสไม่เยอะ
เผ็ด
เอาอะไรฮะตามเอารสปกตินะครับ
รสปกติ standard
ไม่ปกติเขาใส่ขี้เพี้ย
อ๋อ
อ๋อ
พี่เพียกินไม่เป็นอ่ะ
ผมน่ะชอบขี้เพีย มีใส่ตู้เย็นมันด้วย